สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแอบมาเปิดรายการบนรถ เพราะว่าวันนี้เรามาไกลกันถึงจังหวัดระยอง
ระยอง
ใช่วันนี้เรามาที่ไหนครับพี่โบ
วันนี้เรามาที่ศูนย์ทดลอง เอส พี Aqua ค่ะ
ใช่
จังหวัดระยองนะ
ซึ่งวันนี้เราอยากจะพาทุกคนมาให้เห็นแลบในภูมิภาคที่เป็นสปีชีส์ที่เรายังไม่เคยพูดถึง
อืม อะไรคะไดโนเสาร์เหรอคะ
อ่ะ <laughs> เป็นสปีชีส์ของสัตว์น้ำนั่นเองอืม
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสัตว์น้ำเองก็มีแลบวิจัยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นอกจากแลบวิจัยเนี่ยก็ยังมีแลบตรวจโรคตรวจสุขภาพตรวจหลายๆตรวจมากเลย
ใช่
ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาเจอกับน้องคนหนึ่งค่ะพี่โบ เป็นน้องนักวิชาการของ เอ เอส พี Aqua ที่จะมาแนะนำให้เรารู้จักกับการตรวจโรคในเอ้ย
อืม ให้เห็นความสำคัญของการตรวจแลบนะ
การ เออ ใช่การตรวจแลบในสัตว์น้ำหรือในกุ้งอ่ะ
ว่าใช่ ซึ่งน้องเขาเน้นเลยนะ มีการคุยกันมาก่อนหน้านี้นะน้องบอกว่าไม่ตรวจไม่ได้เลยนะคะ แลบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในสัตว์น้ำค่ะ
ใช่ เราเราอย่ารอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องเขาเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง วันนี้เรามาไกลถึงระยองอย่างที่บอกนะคะ นี่ค่ะ น้องแนน
เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
อ่ะเราอยู่กันในห้องแลบแล้วค่ะทุกคนอ่ะอย่างที่ตอนแรกเราบอกไปว่าที่นี่เนี่ยคือศูนย์ทดลองของ เอ เอส พี Aqua แต่ณตอนนี้เราจะพูดถึงแค่ในส่วนของกุ้งก่อน
ค่ะ
แล้วในส่วนของกุ้งเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจอะไรบ้างคะน้องแนน
ใน part ของ Aqua นะคะ ก็จะเน้นในในเกี่ยวกับการตรวจกุ้งเป็นหลัก
ค่ะ
ซึ่งในการตรวจกุ้งของ เอ เอส พี Aqua เองอะค่ะ มันก็จะมี part การตรวจในการ survey ลูกค้าอยู่ สอง part ย่อยๆ ก็คือการตรวจสุขภาพกุ้งเบื้องต้น โดยการทำการ Westman หรือว่าดูใต้กล้องจุลทรรศน์ ทั้งในส่วนของการประเมินปริมาณเม็ดไขมัน
อืม
ปรสิตภายนอก แล้วก็คุณภาพตับ แล้วก็คุณภาพลำไส้ขี้ต่างๆ ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อีก part หนึ่งจะเป็น
อืม
part การตรวจโรค ยกตัวอย่างเช่นการตรวจโรคตัวแดงดวงขาวหรือ ดับเบิลยู เอส เอส วี หัวเหลือง หรือว่าโรค อี เอ็ม เอฟ นะคะผ่านการตรวจด้วย
อืม
พี ซี อาร์ ค่ะ
ซึ่งมันก็คือ พี ซี อาร์ เหมือนที่เราคุยกันใน อี พี ก่อนนู้น
ใช
อ่าเป็นเทคนิคเดียวกันก็
่
ใช่
สามารถตรวจได้ทั้งในหมูเนาะแล้วก็กุ้งก็ตรวจได้
ใช้กุ้งเองสัตว์น้ำเองก็ตรวจได้
คือ อ่าใช่ แล้วอยากจะถามต่อในส่วนของการเก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่างมาตรวจ พี ซี อาร์ ยังไงอะคะ
อืม
ค่ะใน part ของกุ้งใช่ไหมคะแต่ละโรคอะค่ะก็จะมีอวัยวะเป้าหมายที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นโรค
อ่า
อี เอ็ม เอส ใช่ไหมคะหรือโรคตายด่วนที่เกษตรกรเขาเรียกอะค่ะเขาก็จะเก็บตัวอย่างในส่วนของตัวตับกุ้งไปตรวจ พี ซี อาร์ แต่ถ้าเป็นโรคตัวแดงดวงขาวก็จะเก็บในส่วนของระยางขาว่ายน้ำหรือว่าบริเวณเหงือกของกุ้งที่มีเม็ดเลือดของกุ้งอยู่เยอะๆไปตรวจ
อืม
ค่ะ
เออแล้วสอบถามนิดนึงค่ะอย่าง
อืม
ปัจจุบันเนี้ยคิดว่าอัปเดตหรือโรคที่เป็นกันเยอะตอนปัจจุบันเนี้ยของกุ้งอะมันมีอะไรบ้างอะคะ
ปัจจุบันโรคที่กำลังฮิตเลยในกุ้งก็จะเป็นโรคของ อี เอส พี อะค่ะ
อ่าเป็นการตรวจ พี ซี อาร์ เช่นกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอี เอส พี นี่คือเราสามารถตรวจได้
อืม
ในการ confirm เนี่ยค่ะได้ทั้งการดูใต้กล้องแล้วก็การตรวจ พี ซี อาร์ แต่ที่ที่จะให้ชัวร์ที่สุดก็คือจะต้องเป็นการตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ ในกรณีที่กุ้งเนี่ยค่ะติดเชื้อปริมาณที่น้อยมากๆแล้วเรามองด้วยตาเปล่าไม่ทั่วถึง
อืม อื
หรือ
ม
อืม
อยู่ในระยะที่ยังมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ
อืม
อืม
ก็จะใช้ พี ซี อาร์ ในการ confirm อีกที
ในส่วนของ lab ในระยองที่ที่ระยองเนี่ยก็คือเป็นเน้นการเก็บตัวอย่างเนี่ยมาส่งถูกไหมคะหรือเรามี onsite มียังไงบ้าง
ที่ระยองนี้มีทั้งสองแบบเลยค่ะก็มีเกษตรกรที่อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะที่เป็นลูกค้าของ เอส พี Aqua ก็จะเอาตัวอย่างมาส่งที่นี่บ้าง
อื
กับอีกอย่างหนึ่งทางฝ่ายขายของเขตตะวันออกแล้วก็
ม
support ของตะวันออกอะค่ะก็จะเข้าไป onsite หน้าฟาร์มให้กับลูกค้า
โอ้แล้วเรื่องของความน่าเชื่อถือของเครื่องมือ มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าที่เนี่ยมีการสอบเทียบกับทาง VRI ถูกไหม่เออทำให้เครื่องมือเนี่ยมีความมีมาตรฐานแล้วก็มีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะคะสามารถส่งได้โดยตรงมาที่นี่ได้เลยนะ
ใช ใช่ แต่ถามต่ออีกนิดนึงนอกจากใน part ที่เป็นการตรวจในตัวกุ้งแล้วเนี่ยในการเลี้ยงกุ้งอ่ะเราควรจะต้องมีการตรวจแลบอะไรอีกบ้าง
อืม
อืม
ประเด็นในส่วนของการตรวจวัดค่าโปรตีนในอาหารถ้าเกษตรกรอยากรู้หรือมีความสงสัยในอาหารณ
อื ม
อืม
ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ยอาหารที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะ มีปริมาณโปรตีนถูกต้องตามข้างกระสอบหรือเปล่าเราก็สามารถ
อืม
อืม
เก็บตัวอย่างอาหารเนี่ยค่ะตรวจสอบโปรตีนได้
ก็สามารถตรวจค่าโภชนะได้ซึ่งอันนี้ที่
ได้
VRI ของเราเนี่ยสามารถตรวจได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้ อุ๊บเอาไว้เป็น อี พี หน้าว่าเราต้องเก็บยังไงอะไรยังไง แต่ก่อนที่จะปิดนะพี่อยากรู้อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
การตรวจแลบหรือการตรวจค่าต่างๆ การทดสอบต่างๆเนี่ยมันมีส่วนช่วยในส่วนของลูกค้ายังไงบ้างอ่า
ถ้าในส่วนของผลการตรวจของ Aqua โดยตรงนะคะถ้าเป็นของกุ้งเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการ
อืม
แก้ปัญหาหรือการจัดการภายในฟาร์มของลูกค้าเลยเพราะว่าการที่เราตรวจกุ้งหรือว่าตรวจสุขภาพภาพกุ้งเนี่ยค่ะประจำอาทิตย์เนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ากุ้งของเราในบ่อเนี่ยค่ะมีสุขภาพประมาณไหน
อืม
อืม
สุขภาพดีหรือเปล่าหรือกำลังป่วยหรือเริ่มติดเชื้อแล้วจาก
อืม
อ่ะพี่เก็ตและแสดงว่าสมมุติถ้าในกรณีที่กุ้งเราเนี่ยมีโรคเราก็สามารถที่จะเลือกยาหรืออาหารน่ะมาช่วยมาตอบสนองรักษาได้เข้าทันท่วงทีด้วยถูกไหมคะอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าค่าในการตรวจแลบเนี่ยมีผลดีมากถูกไหมคะ
ค่ะใน part ของกุ้งคือทุกพารามิเตอร์ที่เราตรวจเนี่ยจะมีผลหมดค่ะ
สำคัญหมด อ่า
อื ดังนั้นต้องบอกว่า lab เนี่ยไม่ว่าจะเป็น lab ของสปีชีส์ไหนเนี่ยก็คือมีความสำคัญทั้งหมดเลยเออ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวให้น้องแนนเนี่ยพาเราไปดูวิธีการเก็บตัวอย่างดีกว่าว่าเออมันต้องเอาตัวอย่างมายังไงเพื่อที่จะเอาไปส่องกล้องหรือเอาไปตรวจ พี ซี อาร์
ใช่
ได้เลยค่ะ
นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ ไปค่ะ
ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เห็นพาทุกคนไปดูแล้ว
อืม
เป็นวิธีการเก็บมันเป็นแค่ตัวอย่างสักสักตัวหนึ่งอะเนาะเป็นวิธีการเก็บตัวอย่างตับของกุ้งมาตรวจดูไขมันในตับดูสุขภาพของกุ้งต่างๆซึ่งจริงๆมันมีวิธีการเก็บตัวอย่างของอย่างที่พี่โบบอกค่ะว่าแต่ละโรคก็เก็บต่างกัน
อืม ใช
แล้วก็
่
มีวิธีการตรวจ item การตรวจอีกมากมาย
ใช่
ซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการส่งตรวจอยู่แล้วอ่าก็มาส่งกันได้ที่
ใช่
ศูนย์ทดลอง เอ เอส พี Aqua จังหวัดระยอง
ใช่ค่ะจริงๆน้อง อี พี หน้าเนี้ยน้องแนนก็ยังอยู่กับเรานะคะเนี่ยตอนนี้น้องแนนกำลังไปเตรียมตัวละ
ใช่
เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะได้เจอกับน้องแนนอีกครั้งหนึ่งค่ะไปไหม
ไป
ไปเถอะ
<laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อวท ยินดีให้บริการค่ะ นครปฐมยินดีให้บริการค่ะ ราชบุรียินดีให้บริการครับ ชลบุรียินดีให้บริการค่ะ
เชียงใหม่ยินดีให้บริการเจ้า